กลไกการระงับข้อพิพาทหรือ WTO Dispute Settlement Mechanism เนี่ยขององค์การค้าโลกเนี่ยมีระบบระงับข้อพิพาทซึ่งเขาเรียกกันว่าเป็นระบบ Dispute Settlement Understanding เป็นความเข้าใจในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทซึ่งจะระงับข้อพิพาทซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการที่มีประสิทธิภาพที่สุดในกระบวนการกฎหมายระหว่างประเทศ กลไกนี้ช่วยแก้ไขความขัดแย้ง ระหว่างประเทศสมาชิกเกี่ยวกับการละเมิดกฎการค้าระหว่างประเทศ เวลาจีนเขาไม่พอใจสหรัฐในรอบนี้เนี่ยเขาก็นำเรื่องร้องเรียนไปที่ WTO ด้วย ซึ่งอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากรอบนี้ เพราะว่าทรัมป์ไม่ได้สนใจ WTO เลย แต่ว่าตามปกติเนี่ยเขาจะสนใจที่เป็นประธานาธิบดีปกติคนอื่นนะฮะ ขั้นตอนหลักของ WTO DSM หรือ Dispute Settlement Mechanism เนี่ยก็คือว่าจะมีการปรึกษาหารือหรือทำ consultations อย่างเป็นทางการ โดยที่ประเทศที่ฟ้องร้องเขาจะเรียกว่าเป็น complainant นะฮะเป็นผู้บ่นเป็นผู้ร้องเนี่ย เป็นผู้โวยอ่ะ ยื่นขอเจรจาแบบทวิภาคีกับประเทศที่ถูกฟ้องร้องหรือฝ่าย respondent ระยะเวลา 60 วันเนี่ยหากไม่สามารถตกลงกันได้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป เสร็จแล้วก็จะมีการตั้งคณะผู้พิจารณาขึ้นมา ซึ่งการตั้งคณะพิจารณาขึ้นมาเนี่ยมันเป็นกติกาซึ่งมีไว้ใช้โดยที่สมาชิก WTO เนี่ยจะยอมรับ ในการตั้ง คณะกรรมการพิจารณาซึ่งเป็น panel establishment ศัพท์เทคนิคเรียก panel establishment establish หรือสถาปนาคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง ซึ่งคณะผู้พิจารณาชุดนี้ ก็จะมีส่วนสำคัญ ในการ guide ในการนำการเจรจาเพื่อให้สองประเทศนั้นหาข้อตกลงกันได้ อันนี้คือบนความเชื่อว่าสองประเทศเนี่ยต้องการที่จะให้มีการค้าเสรีระหว่างกันนะฮะ โดยที่ไม่ใช่หาเรื่องกันแบบที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ พูดง่ายคือว่ากลไก dispute settlement mechanism ใน WTO มันทำได้ก็แต่เมื่อมี good faith มีความตั้งใจที่จะแสวงหาจุดร่วมกันจริง ๆ ที่น่าสนใจคืออย่างนี้ หากเจรจากันไม่สำเร็จคณะผู้พิจารณาเนี่ยก็จะถูกตั้งขึ้น ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญ 3-5 คน เสร็จแล้วคณะพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริง และตัดสินว่ามีการละเมิดกฎ WTO หรือไม่ ระยะเวลาปกติคือใช้เวลา 6-9 เดือนสำหรับคณะผู้พิจารณาในการตัดสินว่าใครละเมิดกฎ WTO ตามที่ฝ่ายร้องเรียนกล่าวหาจริงหรือไม่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นพอคณะกรรมการชุดนั้นตัดสินเนี่ยฝ่ายซึ่งถูกตัดสินว่าละเมิดกฎ WTO เนี่ยสามารถอุทธรณ์ได้นะฮะประเทศซึ่งแพ้ในการตัดสินโดยคณะพิจารณาเนี่ยซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ย3-5 คนเนี่ยประเทศซึ่งพ่ายแพ้ในการตัดสินเนี่ยสามารถอุทธรณ์ต่อไปได้ องค์กรอุทธรณ์ตรวจสอบเฉพาะกฎหมาย ไม่ได้พิจารณาข้อเท็จจริงใหม่ แต่ว่าองค์กรอุทธรณ์หรือสิ่งที่เขาเรียกว่า appellate body ที่ตั้งขึ้นมาในระดับขององค์การค้าโลก WTO เนี่ย appellate body ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับกระบวนการยุติธรรม แต่มันไม่ใช่ศาล มันเป็น DSM ผมใช้ dispute settlement mechanism บ่อยเวลาผมอธิบายถึงเรื่องนี้ โดยที่ผมไม่ได้ลงรายละเอียด วันนี้เราลงรายละเอียดให้คนเข้าใจว่า DSM มันคืออะไร มันมี appellate body ด้วยอุทธรณ์ต่อไปได้ ยกตัวอย่างตอนนี้ถ้าจีนไม่พอใจสหรัฐเนี่ยจีนก็ร้องไป แต่ว่าสหรัฐอเมริกาในแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้เขาไม่ได้ฟัง WTO แต่ว่าปกติแล้วถ้าไม่ได้มีคนอย่างทรัมป์เนี่ยประเทศต่างๆทั่วโลกเขาก็ฟัง WTO นะฮะทรัมป์เป็นคนซึ่งตั้งใจแหกกฎ แต่ปกติแล้วในมาตรฐานก็คือว่าสมาชิก WTO ก็จะฟังคณะผู้พิจารณาแล้วก็ appellate body เพราะฉะนั้นไอ้โลกใบนี้ในระบบซึ่งมันเป็นอยู่มันอยู่กันได้ก็ต่อเมื่อคุณไม่มีคนซึ่งทำตัวเป็นโบลี่แล้วก็ไม่ยอมรับกติกา แต่พอคุณมีคนอย่างทรัมป์เนี่ยมันก็ป่วนไปหมด เพราะว่าในระบบ nation state ที่มีอยู่พอมีกลไกระหว่างประเทศเนี่ยมัน work ก็ต่อเมื่อให้ความร่วมมือกัน ประเทศที่แพ้คดีก็สามารถอุทธรณ์ได้ก็มี appellate body เสร็จแล้วในที่สุดเนี่ยนะฮะเมื่อถึงขั้นสูงสุดเนี่ยก็จะมีการบังคับตามคำตัดสิน องค์กรอุทธรณ์ตรวจสอบเฉพาะข้อกฎหมายนะฮะไม่ได้พิจารณาข้อเสนอใหม่ ปัจจุบันเนี่ย appellate body ไม่ทำงานเนื่องจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยปิดกั้นการแต่งตั้งสมาชิกใหม่ appellate body ใน DSM ใน WTO เนี่ยไม่ทำงานเพราะอเมริกาไม่ยอมตั้งสมาชิกใหม่ให้ครบ คืออเมริกาปวดจริงๆ ยุคทรัมป์นะฮะอเมริกาตัดความสัมพันธ์ทางการเงินกับ WTO ด้วย คือยุคนี้คือแย่ในระดับไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะอาการหนักมาก เสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นมีการบังคับตามคำตัดสินเป็นการ implementation ในระดับ WTO ประเทศซึ่งแพ้คดีต้องแก้ไขมาตรการที่มีอยู่ที่ขัดต่อข้อบังคับของ WTO หากไม่ปฏิบัติตามประเทศผู้ชนะก็สามารถขออนุญาตตอบโต้ retaliation ได้ เช่นขึ้นภาษีสินค้าจากประเทศซึ่งละเมิด คราวนี้ทรัมป์ก็ข้ามขั้นตอนทั้งหมดเลย แทนที่จะไม่พอใจว่าสมมติประเทศจีนมีภาษีนำเข้าที่สูง ก็ร้องไปที่ WTO ให้มีการตั้งคณะพิจารณา ให้สั่งจีนให้ลดภาษีนั้น ทรัมป์ใช้วิธีการจัดการเองหมด แล้วเสร็จแล้วปรับภาษีสินค้านำเข้าทีเดียวสูงกว่าภาษีที่ประเทศอื่นเก็บอยู่ประมาณ 4 เท่า ก็คือไม่ใช่ reciprocal แต่ว่าเป็น reciprocal คูณ 4 พอทรัมป์ทำ reciprocal คูณ 4 เนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่าทรัมป์เป็นคนซึ่งไปละเมิดเขาก่อน แล้วประเทศต่างๆ พวกนี้เขาก็ต้องร้อง WTO แต่พอร้อง WTO ตอนนี้ความที่อเมริกาตัดความสัมพันธ์กับ WTO ชั่วคราวเนี่ย WTO ก็เลยทำอะไรอเมริกาไม่ได้ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะทรัมป์ทั้งหมดนะฮะ หากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะพิจารณาของ WTO อีกทีหนึ่งประเทศผู้ชนะสามารถขออนุญาตให้ตอบโต้เองได้เลย ก็คือจัดการเอง ตัวอย่างของคดีสำคัญนะฮะใน WTO Dispute Settlement Mechanism เนี่ยถ้าท่านผู้ชมเคยอ่านคือกรณีของสหรัฐอเมริกากับสหภาพยุโรป คดีกล้วย bananas เกี่ยวกับโควต้าการนำเข้าของสหภาพยุโรปอะไรเงี้ยถ้ามีโควต้าการนำเข้าของสหภาพยุโรปอเมริกาไม่พอใจเขาก็ร้อง WTO ส่วนสหรัฐอเมริกากับจีนก็มีคดีสินค้าเหล็กและอลูมิเนียม ข้อพิพาทเรื่องการอุดหนุนอุตสาหกรรมด้านอลูมิเนียมด้านเหล็ก แล้วก็คดีไทยกับสหภาพยุโรปเนี่ยก็มีความขัดแย้งอยู่คดีปลาทูน่าเกี่ยวกับมาตรการกีดกันทางการค้าของ EU ซึ่งไทยก็ร้องเรียนอยู่ว่าไม่แฟร์เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องซึ่งมีความสำคัญในขั้นตอนของการพิจารณาของ WTO นะฮะมันมีปัญหาในกรณีของ Dispute Settlement Mechanism ใน WTO ในกรณีที่ตอนนี้ Appellate Body หยุดทำงานนะฮะตั้งแต่ปี 2019 ด้วยซ้ำไปเนื่องจากสหรัฐอเมริกาคัดค้านไปเลย แล้วก็หลายประเทศที่ใช้ระบบชั่วคราวเนี่ยก็เป็นระบบชั่วคราวซึ่งต้องนำมาใช้ในการอุทธรณ์แทน ตอนนี้เขาใช้ระบบ MPIA หรือเป็นระบบ Multi Party Interim Appeal Arbitration Arrangement ซึ่งมาแทนที่ Appellate Body ปกติของ Dispute Settlement Mechanism คดีทูน่าไทยกับ EU เนี่ยเป็นกรณีข้อพิพาททางการค้าระหว่างไทยกับสหภาพยุโรป ที่เกี่ยวข้องกับมาตรการป้องกันการทำประมงผิดกฎหมายหรือ IUU Unregulated Illegal Fishing ที่เราโดน EU หาเรื่องกันนะฮะ EU ขึ้นบัญชีไทยเป็นประเทศซึ่งถูกเตือนเรื่องการทำประมง ได้ใบเหลืองเนี่ยนะฮะในปี 2015 คดีนี้ส่งผลกระทบอย่างมากต่ออุตสาหกรรมประมงชาวไทยโดยเฉพาะการส่งออกปลาทูน่า คราวนี้ตอนที่เราได้ IUU Yellow Card ในปี 2015 เนี่ย EU ขึ้นบัญชีไทยเป็นประเทศซึ่งถูกเตือน เนื่องจากมีปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายจำได้ไหมฮะในช่วงรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยที่เขาพยายามแก้ไขเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ แล้วไทยก็โดนกดดันให้แก้ไข ไม่งั้นเราจะโดน red card ซึ่งหมายถึงถูกแบนห้ามส่งปลาทูน่าและผลิตภัณฑ์ประมงทั้งหมดจากไทยเข้าสหภาพยุโรป EU เขาลงโทษไทยเพราะว่าเขากล่าวหาว่าเราละเมิดกฎหมายประมง อย่างเช่นเรือประมงผิดกฎหมายอะไรเงี้ยนะฮะแล้วมันมีเรื่องของระบบนิเวศวิทยาด้วย แล้วก็การรักษาอนุรักษ์ปลาด้วยอะไรเงี้ยการใช้แรงงานทาสและแรงงานบังคับในอุตสาหกรรมประมงอะไรเงี้ยเราโดนกล่าวหาว่ามีแบบนั้น แล้วก็ขาดระบบการตรวจสอบย้อนกลับที่ชัดเจน คราวนี้ประเด็นคืออย่างนี้ผลกระทบต่อไทยตอนนั้นคือไทยเป็นผู้ส่งออกปลาทูน่าอันดับหนึ่งของโลก เหตุผลที่เราเป็นผู้ส่งออกปลาทูน่าอันดับหนึ่งของโลกเพราะว่าเรามีบริษัทรายใหญ่รายหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทที่ร่ำรวยมากที่ส่งออกทูน่าเราคือ Chicken of the Sea นะฮะ คิดเป็น 30% ของตลาดโลก แล้วสหภาพยุโรปเป็นตลาดส่งออกปลาทูน่าสำคัญของไทย มูลค่าปีละประมาณ 10,000 ล้านบาท แล้วถูกใบเหลืองก็เดือดร้อน คราวนี้มาตรการแก้ไขของไทยคือเราออกพระราชบัญญัติประมงปี 2558 ปรับปรุงกฎหมายเพื่อสอดคล้องกับมาตรฐานสากล จัดตั้งระบบ Monitoring System VMS นะฮะ ติดตามเรือประมง แล้วก็ปรับปรุงการตรวจสอบแรงงานในเรือประมงด้วย แล้วก็เพิ่มความเข้มงวดในการจับกุมเรือประมงผิดกฎหมาย ความคืบหน้าก็คือว่า EU ยังคงยื่นเงื่อนไขให้ไทยปรับปรุงต่อไป ไทยพยายามเจรจาเพื่อให้ EU ยกเลิกมาตรการดังกล่าว แต่ยังมีประเด็นที่ต้องแก้ไขอย่างเช่นการบังคับใช้กฎหมายและความโปร่งใส หากไทยแก้ปัญหาได้ดีอาจจะได้green เป็นใบเขียวแทนที่จะเป็น yellow card ยกเลิกการเตือน แต่หากล้มเหลวอาจจะเสี่ยงถูก red card เลยก็ได้ ผลกระทบหากโดน red card ก็คือส่งออกไม่ได้เลยเข้า EU ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ประมง แต่ว่าล่าสุดเนี่ยข้อเสนอของไทยในการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการประมงเนี่ยความพยายามของรัฐบาลไทยที่จะแก้ไขกฎหมายใน ต้นปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นที่ไม่พอใจของสหภาพยุโรป เพราะว่าการแก้ไขกฎหมายในรอบล่าสุดที่รัฐบาลไทยเสนอ อาจจะเปิดโอกาสให้ชาวประมงสามารถใช้แห ซึ่งเป็นแบบเดิมได้ในพื้นที่ซึ่งอยู่เกิน 12 ไมล์ทะเลออกไป ซึ่งอาจจะทำให้มีการทำการประมงเกินไป และอาจจะนำไปสู่การที่จะมีการได้มีโอกาสจับสัตว์น้ำทะเลจับปลา ซึ่งโดยวัยยังเป็นเขาเรียกว่า juvenile marine life. Such practices could potentially prompt the EU to reconsider its position and issue a new warning and potentially a new yellow card. อ๋อ งั้นถ้าไทยแก้ไขกฎหมายแล้วก็ไปเปลี่ยนมาตรฐานเรื่องแห แล้วก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงที่เวลาประมงออกไปแล้วจะได้ปลาซึ่งแบบอายุยังน้อยอะไรเงี้ยอาจจะทำให้ EU เขากลับมาขึ้นใบเหลืองกับเราเหมือนเดิม ถ้าเราแก้กฎหมายตามที่เราเสนอ อ้าว งั้นเดี๋ยวต้องระวังกันสิ งั้นก็คือพูดง่ายๆเราได้ทะเลาะกับ EU ต่อผ่าน dispute settlement mechanism เนี่ย ปัจจุบันประเทศไทยไม่ได้รับใบเหลืองจากสหภาพยุโรปเรื่องการทำประมงผิดกฎหมายแล้วสหภาพยุโรปได้ยกเลิกตั้งแต่ 2562 8 มกราคม ไทยปฏิรูปการภาคการประมงครั้งใหญ่ อย่างไรก็ดี ร่างแก้ไขกฎหมายประมงบางข้อ เช่นการอนุญาตให้ใช้ตาข่ายขนาดเล็กจับปลาในช่วงเวลากลางคืน ห่างฝั่งเกิน 12 ไมล์ทะเลได้ อาจจะทำให้เกิดการทำประมงเกินขนาด และอาจจะทำให้ EU พิจารณาให้ใบเหลืองอีกครั้ง หากไทยถอยหลังจากมาตรการอนุรักษ์ ซึ่งเดิมได้เป็นมาตรการซึ่งมีไว้อย่างเคร่งครัด แต่ปรากฏว่าแล้วรัฐบาลนี้จะเดินต่อยังไงอ่ะเดี๋ยว EU มาขึ้นใบเหลืองเราอีกอ่ะแต่สงสัยรอบนี้ไม่ต้องห่วง EU ขึ้นใบเหลืองต้องห่วงอเมริกาหาเรื่อง เพราะ EU ไม่อยู่ในอารมณ์อยากหาเรื่องใคร แต่ผมไม่แน่เหมือนกันว่าเดี๋ยวเราจะแก้แล้วเราจะแก้ได้อย่างรัดกุมขนาดไหน เอาเป็นว่าเป็นประเด็นอยู่นะฮะ ถึงแม้ว่าคดีมันพ้นไปชั่วคราว เอาล่ะ อย่างไรก็ดีในเวลาที่ไม่ได้มี appellate body หรือคณะผู้พิจารณาซึ่งอุทธรณ์คดีในกลไกของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างประเทศต่างๆ ซึ่งเป็นสมาชิกขององค์การการค้าระหว่างประเทศได้เนี่ยก็เลยมีการพึ่งพาอาศัยอีกระบบหนึ่งให้เข้ามาแทน โดยที่ไม่ได้เข้ามาแทนที่ทั้งหมด แต่ว่าเข้ามาแทนที่ในช่วงซึ่งมีการอุทธรณ์คดีสมมติ EU โดนไทยร้องเนี่ยแล้วคณะผู้พิจารณาเขาตัดสินให้ EU ชนะ เราก็ร้องไปที่คณะอุทธรณ์ได้ แต่คณะอุทธรณ์เดิมอะ appellate body ใน WTO Dispute Settlement Mechanism ใน WTO DSM เนี่ยอเมริกาเนี่ยขวางอยู่ก็เลยทำให้คณะอุทธรณ์คดีไม่สามารถทำงานได้ สมาชิกขององค์การการค้าระหว่างประเทศเขาก็เลยหันมาพึ่งพาอาศัยอีกกลไกหนึ่งในการอุทธรณ์ ข้อพิพาท อีกกลไกหนึ่งในการอุทธรณ์ข้อพิพาทเนี่ยเป็นกลไกซึ่งมีชื่อสั้นๆว่า MPIA MPIA คือ Multi Party Interim Appeal Arbitration Arrangement ซึ่งเป็นกลไกชั่วคราวที่ประเทศสมาชิก WTO นั้นสร้างขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหาการหยุดทำงานของ Appellate Body เนื่องจากสหรัฐอเมริกาปิดกั้นการแต่งตั้งสมาชิกใหม่ตั้งแต่ปี 2019 ในระบบระงับข้อพิพาท DSM เดิม วัตถุประสงค์ของ MPIA คือเป็นทางเลือกแทน Appellate Body ที่ไม่สามารถทำงานได้ เป็นการรักษากระบวนการอุทธรณ์ในระบบระงับข้อพิพาทของ WTO และเพื่อป้องกันไม่ให้คดีมันค้างเยอะแยะมากมาย ลักษณะของการทำงานของ MPIA ซึ่งสำคัญคือเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศที่สมัครใจ ไม่ใช่กลไกของ WTO โดยตรง ก็คือสมัครใจเข้าร่วมเป็น voluntarily made arbitration engagement นะฮะ แต่ว่า ruling ก็ต้องได้รับการเคารพนะฮะ ในระบบอนุญาโตตุลาการเป็น arbitration อนุญาโตตุลาการใน WTO เนี่ยในขั้นของการอุทธรณ์คือ MPIA เนี่ยแหละนะฮะ เป็นอนุญาโตตุลาการในระดับอุทธรณ์ในระดับของข้อพิพาทระหว่างสมาชิก WTO แล้วก็เสร็จแล้วมีการตัดสินคดีโดยผู้เชี่ยวชาญอิสระที่ประเทศสมาชิกของ WTO ซึ่งเข้าร่วมในข้อตกลง MPIA เลือกไว้ล่วงหน้า ซึ่งจะมาปฏิบัติหน้าที่ในการ arbitrate นะฮะหรือเป็น arbiter ยึดตามกฎและไทม์ไลน์ของ WTO Dispute Settlement Mechanism เพียงแต่ว่าเอาขั้นตอนของ MPIA เข้ามาแทนตัว appellate body ประเทศซึ่งเข้าร่วม MPIA ปัจจุบันมี 54 ประเทศนะฮะ ไทยยังไม่ได้เป็นสมาชิก MPIA นะ แต่ว่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็อินเดียก็ไม่ได้เป็น แต่ว่าบราซิล เม็กซิโก สิงคโปร์ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย จีน แคนาดา สหภาพยุโรปล้วนแล้วแต่เป็นทั้งนั้น ตัวอย่างคดีซึ่งใช้ MPIA เนี่ยถึงแม้ว่าไทยไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยเราก็โดนเข้าร่วมไปด้วยในกรณีที่เราเคยมีข้อพิพาทกับตุรกี ในคดีน้ำตาลในปี 2023 ไทยแพ้คดีแล้วก็ยื่นอุทธรณ์ผ่าน MPIA ซึ่งเข้าใจว่าเราแพ้คดี EU แล้วก็อินโดนีเซียเป็นคดีน้ำมันปาล์ม จุดแข็งจุดอ่อนของ MPIA เนี่ยในขั้นตอนของการอุทธรณ์คดีหลังจากที่มีคณะพิจารณาในกลไกของ DSM ใน WTO ก็คือว่าช่วยไม่ให้ระบบ DSM ล้มเหลวทั้งหมด ไม่มีผลบังคับใช้กับประเทศซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกเข้าร่วม ก็คือว่าถ้าคุณเสนอตัวเข้าร่วมแล้วคุณยอมรับมันถึงจะมีผล รักษาหลักนิติธรรมการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งตอนนี้หาได้ยากนิดหนึ่งเพราะว่ามีทรัมป์เนี่ยนะฮะ ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของแต่ละประเทศเองด้วย คือร่วมมือในการฟัง arbitration ไม่ใช่ถูกบังคับ เร็วแล้วก็ยืดหยุ่นกว่า appellate body แบบเดิม แต่ว่ามันขาดเสถียรภาพในระยะยาว แต่ว่ามันก็ยืดหยุ่นได้ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าประเทศซึ่งเข้าร่วม MPIA เขาจะไม่บ่นไงเวลาอุทธรณ์แล้วแพ้ คือทั้งหมดนี้มันดีมากเลยอะ ที่อุตส่าห์ออกแบบมาตั้งแต่สมัยการเจรจาต่อรองการตั้งองค์การการค้าระหว่างประเทศ ที่มียุคสมัย General Agreement on Tariffs and Trade ซึ่ง ตั้งแต่สมัยโน่นเนี่ยที่เขาเจรจากันสมัยบิ๊กบิ๊กในสมัยรัฐบาลสหรัฐในอดีตเขาอุตส่าห์สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาคนอย่างทรัมป์ไม่เคยเข้าใจเลย ไม่เคยเรียนหนังสือเรื่องพวกนี้ แล้วก็ไม่ appreciate ไอ้กลไกในการระงับความขัดแย้งระหว่างประเทศ เพื่อให้การค้าในโลกมันเสรียิ่งขึ้น นะฮะ MPIA ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งอาจจะชั่วคราว แต่ว่าก็แทนที่ appellate body ไปสักระยะ จนกว่า appellate body จะกลับมาโดยที่อเมริกายอมปรับนโยบายแล้วก็ไม่ขวาง แล้วก็ฟื้นฟู appellate body ผมบอกว่าในโลกเนี่ยมันมีกลไกที่ work และกลไกที่ work ในโลกเนี่ยมันเป็นกลไกที่ทรัมป์เนี่ยมาทำพัง ซึ่งมันน่าเศร้า